สวัสดีครับจากช่องโรงสีขายหมูนะครับวันนี้ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผมเอามา ล้างจานนะครับผมแล้วก็เอามาล้างเครื่องบดเครื่องสไลด์ด้วยนะครับ นี่ครับสั่งมาแล้วครับ เป็นของชาร์ปนะครับผม นี้ราคา ช่วงลดราคานะครับก็เลยสั่งมาเพิ่มอีกนะครับ คุ้มครับรุ่นนี้ครับ อยู่ประมาณ ผมซื้อมาในราคาประมาณพันแปด พันแปดร้อยบาทนะครับผม นี่ครับ อุปกรณ์ก็ครบนะครับผมมีสายฝักบัว รุ่นเดียวกันนะครับผม นี่ครับแต่ผมจะเอามาติดตั้งตรงนี้นะครับผม ครับผมอันดับแรกนะครับจะหาทำเลในการติดตั้งนะครับผม ก็น่าจะเป็น ประมาณนี้นะครับผมเพราะฝั่งอื่นสายไฟมันเยอะนะครับผม ไงเดี๋ยวผมสปีดภาพเลยนะครับผมเพื่อความรวดเร็วนะครับ ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมต่อไปจะเป็นการเดินไฟนะครับผม ส่วนไฟเนี่ยเราจะเข้าจากจุดนี้นะครับเนี่ย บนหัวเบรกเกอร์นะครับผมตัวนี้เป็นตัวตัว trig นะครับตัวตัดนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสาย สายดินนะครับ ตัวนี้เป็นจุดบริเวณจุดออกของสายไฟนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราจะเสียบสายไฟจากด้านข้างนะครับผม ตัวนี้ยังไม่ได้เจาะนะครับผมเดี๋ยวเราเอา หาของเจาะก่อนนะครับ ใช้ สว่านเจาะก็ได้หรืออะไรแทงเข้าไปก็ได้นะครับด้านข้างนะครับผม นี่ครับเจาะเข้าไปเลยครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับผม ทีนี้เตรียมใส่สายไฟเข้าไปนะครับ ขออภัยนะครับมือเดียวนะครับ ขออภัยมุมกล้องนะครับถ่ายเองทำเองนะครับมือเดียวนะครับ เดี๋ยวต้องวางกล้องก่อนนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับเขาจะเขียนว่า L กับ N นะครับก็คือ line กับ neutral นะครับผม line เนี่ยจะเป็นตัวที่มีมีไฟฟ้านะครับผมสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ส่วน neutral เนี่ยจะไม่มีไฟนะครับจะเป็นเป็นกาวนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวต่อประมาณนี้นะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายดินนะครับสายเส้นเส้นสีเหลืองนะครับผมเป็นสายดิน ส่วนตัวนี้จะเป็นอ่าลายนะครับสายที่มีไฟนะครับผมส่วนตัวนี้จะเป็นอ่า neutral นะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับยังไงก็ต้องสายต่อยังไงเราก็ต้องต่อสายดินนะครับผม เตรียมจ้ำสายเลยนะครับผมเราก็จะจ้ำใส่คู่กับตัว เบรกเกอร์ช่องไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คตัว ตัว neutral ก่อนนะครับผมตัวลายก่อนนะครับผมจะเช็คตัวนี้เป็น neutral นะครับจะไม่มีไฟนะครับผมนี่ครับจะเป็นแสงสีเขียวอย่างเดียวนะครับ จะไม่มีสีแดงนะครับผมส่วน ตัวลายนะครับจะมีไฟสีแดงนะครับนี่ครับ เขียวด้วยแดงด้วยนะครับผมไขควงนี่ฝั่งนี้นะครับเป็นสีแดงนะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นลายไฟนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็จะเสียบตัวนี้ก่อนนะครับ ปิดฝาเลยนะครับทีนี้ครับ เรียบร้อยผม ต่อไปก็เดินสายสายดินนะครับเดี๋ยวสายดินนะครับ นี่ครับก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลองสาธิตดูนะครับ ลองเปิดน้ำใช้งานดูนะครับนี่ครับพอเปิดน้ำปั๊บไฟแดงจะขึ้นนะครับผม นี่ครับไฟแดงขึ้นแล้วนะครับผม ถ้าปิดนี่ปิดนะครับแล้วก็เปิดนะครับผม ครับผมต่อไปมาดูขั้นตอนการล้างนะครับผมตัวนี้เรานี่ครับแสงอาจจะมืดนิดนึงนะครับนี่ครับจะมีคราบไขมันนะครับถ้าเป็นน้ำเย็นครับ ถ้าเป็นน้ำเย็นจะประมาณนี้ครับเนี่ยมันจะมีคราบไขมันนะครับผมก็คือเป็นอ่ามันหมูนะครับ ตัวนี้ผมจะเปิดน้ำเบาๆนะครับผม ถ้าเปิดเบานี่น้ำมันจะร้อนนะครับผมนี่ครับจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับนี่ ก็ถือว่าออกเลยนะครับนี่ครับยังไม่ได้ใส่ซันไลต์นะครับผม นี่ครับวิธีการล้างนะครับ จะประมาณนี้ครับแล้วติดเครื่องนะครับ นี่ครับแล้วก็ใช้ เหล็กดันนะครับผม ค่อยๆเขี่ยนะครับนี่ครับ มันจะออกง่ายนะครับผมเพราะว่ามันเป็นอ่าน้ำ น้ำร้อนนะครับกึ่งกึ่งร้อนนะครับกึ่งกึ่งอุ่นนะครับประมาณก็อุ่นอยู่นะครับผม นี่ครับก็ประมาณนี้ครับ ค่อยๆเขี่ยออกนะครับผม คือถ้าใช้น้ำเย็นมันจะเป็นเป็นคราบไขมันนะครับผม นี่ครับก็จะ ล้างง่ายกว่านะครับผม เป็นน้ำร้อนครับ โหร้อนเลยนะครับผมโหร้อนครับผม ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมินะครับผมอุณหภูมิของน้ำนะครับนี่เปิดน้ำเบาๆนะครับผมเดี๋ยวลองยิงดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ขึ้นมาสี่สิบสามนะครับผม ลองจี้ไปใกล้ๆดูก่อนนะครับผม นี่ครับสี่สิบห้าเลยนะครับผม แล้วลองดูอุณหภูมิภายนอกนะครับเดี๋ยวลองยิงดูนะครับ เดี๋ยวมีหน้าจอนี่ครับ อากาศภายนอกนะครับผมอยู่ประมาณอ่าสิบสามองศานะครับตรงนี้ผมถ่ายช่วงหน้าหนาวนะครับผมก็อยู่ประมาณนี้ครับนี่ดูน้ำร้อนอีกทีนึงนะครับผม สี่สิบสี่นะครับผมประมาณสี่สิบสี่ สี่สิบห้าก็โอเคอยู่นะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ